ตลาดสีไข่
ขายได้แล้วมีแต่เจ้าแป๋วน้ำตาล
โอเค มาเด้อกินเฟอ
กินนั่นแซ่บไปหาแม่ป้าตุ้ย
ค่าตัดสินหานั้น เพิ่นไล่ให้ผืนละแปดสิบพัน ไปละ เอาไป มู ไปบ๊ายบาย มาแวะตลาด ซื้อเครื่องเฝอ ตลาดสีไข่
แล้วก็เอาอย่าง
เส้นเฝอโลหนึ่ง
ตัวนี้ป่ะ
โดย
สามพันกีบอยู่ไหนนี่ก็มีก่อน
ไปซื้อผัก ผักสลัด
ไปมาตัวไหนแล้วหนักก็ไม่ให้
ไม่หรอ
รถหนักก็แกะเสื้อ
อันนี้
ธรรมดา
มื้อเล่นมีแล้ว สิบพัน เจ้าแบ่ง เนี่ย
มืออาชีพจะไม่อยากอีก
กดเงินให้ประตูก่อน ไปตลาดมา ไปแวะซื้ออันกาแฟห้านแม่ทิพย์ กับอัน แวะกดเงินให้ประตุย เครื่อง ขนเครื่องก่อนเด้อ ประตุ้ยเราสิเฮ็ดอัน เปิดลงวัด อืม อึ๊บ เปิดลงวัด เครื่องเขาไปซื้อมาทำอีซื้อเซียนเฟอโลหนึ่ง แล้วนั่น โทรหาเราแล้วเราว่ามันบ่พอ บ่พอแล้วไปซื้อเซียนเฟอตัวนี้เป็นเฟอเสียงขวาง ลื่นกันพันกีบ เฟอเสียงขวางอันเสาเป็ด เฟอเกาเลี้ยวหานั่น เสาเจ็ด ตัวเนี้ย นี่เปิดเชียงขวางแม่นตักน้ำใส่เลย จะได้เกี่ยม ซอยอันนี้ก่อน ซอยลูกชิ้นก่อน ปาดเครื่อง ขนม ปาดลูกชิ้น ปาดเครื่องเอา ปาดเครื่องพอดี จุเราไปใส่บุบ่แม่นออกไปวัดพุ่นล่ะ เก้าโมงแล้วเดะนี่ เก้าโมงเก้าโมงปลาย มาเด้อเกี่ยมมันกินเฝอ นำเอง ไปส่งบิล แล้วก็มาแวะตลาด แวะตลาดแล้วแล้วก็ไปกดเงิน เพราะว่านั่นลูกค้าห้องแถวหั้นเพิ่นโอนเงิน ผ่านทางเรา เราก็เลยได้ไปกด เงินให้ป้าตุ้ย โอ๊ย เนี่ย ก็มาแวะซื้ออั่น โกโก้กับกาแฟ แล้วตอนสวยก็ แพ็กเครื่องออกไปฝาก ลูกค้า โอ๊ยเสียงโทรศัพท์ เพราะว่าเราฝากเครื่องเป็นมื้อเดะ รับออเดอร์มื้อนี้แล้วก็ฝากมื้อนี้เลย เคลียร์ไป แต่ละบิล แล้วก็สิ สิปลูกอั่น ผักใหม่ ผักมันเริ่มแก่ละ สิลกผักเก่าออก ปลูกผักใหม่ สลัดน่ะงามงามโลหนึ่งแปดพัน เมื่อวาน เมื่อวานนี้มื้อก่อนนี่ป้าตุ้ยซื้อโลห้าพัน อันนี้โลแปดพันเอาไปซื้อ งามงามเลยช่วงนี้ ล้างผัก แม่ไผ่
เออเพิ่นเอาเข้ามานี่มาเมื่อกี้
เปล่าบีน้อยซื้อเครื่องว่ะ ห้างของป้อมก็มีประโยชน์ เราต้องล้าง ล้างให้มันสะอาด เราไปใส่น้ำซุป อืม ให้อย่างประตุ้ย ซอยซีนว่ะ
ซอยซี้น ซอยซี้นสิเฮ็ดเฝอ
เฮ็ดเฝอลงวัด
เฮ็ดเฝอลงวัดแด่ก็เฮ็ดเฝอกินแด่ มื้อนี้ มื้อนี้วันวาเลนไทน์วันแห่ง ความฮักฮักเบิดซุคนฮักลูกฮักหลานฮักน้องฮัก ฮักพี่ฮักน้อง ฮักครูบาอ้ายจวนนำ
หักแบบลูกเนาะ
เออ บ่แม่นฮักเป็น ชู้เป็นแฟน วันแห่งความฮักนี่ก็ฮักเบิดซุคน
มีผักกาดน้ำด้วย ผักสลัด มักเลน หอมบัว หมักถั่ว หอมป้อม หมักเพชร หมักเพชรเขียวๆ โอ้ย กับเฝอนี่แซ่บเลยนี่ อันนี้คือเศษผักเหลือ เศษผักที่ว่าเขาซ่อม เขาก็จะเอามาให้เป็ด นี่ นี่ กินอย่างแซ่บนัว กินแล้วแม่ วันนี้เขาสิไปซิมน้ำก่อน ซิมน้ำซุป ซิมน้ำซุปก่อนเด้อ จ่องอยู่หม้อนี่ว่ะปะตุ้ย จ่องอยู่หม้อนี่ว่ะ อ๋อ ซี่โครง ซี่โครง ซี่โครงไก่ ไก่หรือเป็ด ชิมกันเด้อ อร่อย แซ่บแล้ว แซ่บ อันนี้น้ำซุป แต่แซ่บแต่แซ่บเลย มีหัวไชเท้าพร้อม แกมเห็ด เห็ดเฟอ เห็ดเฟอลงวัด
ผักแก้วนี่ออกก่อน
ผ่าย่างมาข้างหลัง ลูกซีนจะใส่แล้ววะ อ่า
ปลูกอยู่ตลาดอุซี่ ตัวจันเอ้ยอยู่ตลาด อุซี่ โอ้ย ปุ้ย เขียวเทียมเบิด เอามา
มันจะแซ่บ ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยนี่
เบิดถุงหั่น บัก บักเพชร ถ่ายได้แล้วมีแต่เจ้าแป๋วน้ำตาล
โอเค
น้ำตาล เออ อู้
หลายคนนะ
โมเมน คิว
ใส่ไปเลย
เจ้าเสี่ยวหยานี่ เอาบวงดีๆเด้
หอมเจียว
อืมใช้ไปโลด
ขนาดเอามาหลายเติบได้แบ่ง
เออ
แบ่งกิน
เออ นี่จ้ะ
อืม
เพราะว่าไอ้ตัวน้อยเด้
ตุ้ยสิไปหยาดน้ำอยู่วัดละ เดี๋ยวเขาสิพาไปถ่ายอัน อันหยังก็โปสเตอร์การ์ด งานบุญ บุญวัด เดือนสาม
เห็นบ่ฮูกอยู่หั่นไปถ่ายได้เด้อหั่น บุญ
โอ้
อืมน่ะที่ย่าง
บุญวัด บุญวัดนาแฮ วันที่เท่าไหร่ โอ้วันที่สอง วันที่หนึ่งค่ะวันที่สองเดือนสาม ขอเชิญร่วมงานบุญมหาชาติบุญพระเวท บุญวัดนาแฮ สอบถามได้ เบอร์โทรยะทานคำกอง ปีนี้สิได้ เฮ็ดโรงทานหยังน้อ มาเด้อมาเด้อกินเฝอ กินเฝอ เฝอน้ำซุปไก่ เทใส่เนื้อหมูเออเนื้อแหนนงัว ลูกชิ้น
เห็นเขาลงติ๊กต็อก
อืมแม่ป้า แม่ป้านางว่า มันจะกินนั่นแซ่บไปหาแม่ป้าตุ้ย ป้าตุ้ยข้างล่างม้วนผักม้วนผักก็ม้วนใส่น่ะแม่ปุ้ยม้วนแล้วก็
มาเด้อมาเด้อกินเฝอ
นี่เด้
อืม
เออไม่นาเออปู่ว่าเออไม่นาสิมาถึงเดือนสาม นะ
เดือนหน้านี่แหละ
อืม
มางานหยัง
จักงาน เอาศิลปินไปนั่นเป็นงานเดอะเฟสเราพุ่นแหละ
อ๋อมาหาบ่
อืม
มาคนเดียวอ่ะ
จอกอยู่ข้างมือ
เขาจะจ้างให้อันนั้นน่ะ อัน อย่างว่าเราซื้อหยังวะผู้ที่ว่าเราเสียตาเบื้องหนึ่งหั้นนะ มาห้อง
หัวเนี่ยมันเก่งเลยมันเจ้าเก็บเลย มันนึ่งแล้วมันก็เจ้าเอง แบบคือเส้นมันดึงเนี่ย มันดึงอ้อมนี่
เจ็บสองเบื้องว่ะ
อืม
อืม
แบบคือเส้นมันดึงไงมันดึงมันไม่ได้เก็บได้แต่ว่ามันดึง มันคือว่าอันมีอหย่างหัดอยู่น้ำ หน้าผากไง
อืม
อืม แบบมันอัตโนมัติเลยนะ เนี่ยอันเจ้าของกินแบบนี้มันเอาอันนั้นอันนี้ไปแน่มึงเจ้าไปแต่อันนั้นไปหลาย
เออ
หากินมึง <laughs> ประสาทเองนะมันขึ้นไปที่บอกคือว่าจังไหน คือว่าสลาดกว่าตัวเองเนี่ย
มาเอาสิ้นอยู่ตลาดสีไข่ มาแวะตัดสิ้นเมื่อเช้านี้ อันนี้แถวหน้าตลาดสีไข่ ไปตัดสิ้นมา <laughs> สิ้นราคาถูกๆสิ้นต่ำจากราคาถูก เดี๋ยวสิ้นมา สิ้นซื้อตั้งแต่มื้อนั้นผืนละอัน แสนสามสิบพันห้าแสนห้าสิบพันนี่แหละ คันไล่เป็นเงินบาทก็สิมงประมาณนั้นสองร้อยเนาะสองร้อยปลาย ผืนละผืนละแสนปลายสองแสนซื้อสิ้นมานุ่งตัวนี้ว่ะเขาจะเอาสิ้นตำจากว่ะ
อืม
แสนสามสิบว่ะเนี่ยโอ้แล้วอ่อนแคบอันนี้เฮ็ดให้เห็นบ่
เอานุ่ง
เดี๋ยวไหมไปเปลี่ยนส่งก่อน
มันสิไปซื้อมันคือ
เขาเจ้าเอิ้นสิ้นตำจักอันนี้
แล้ว
สิ้นตำจักโอ้
พอดีอ่ะก็
พอดี
อืม
เนี่ย
เบิ่งเบิ่งพูนพูนบ่เจ้าย่างไปพุ่นน่ะเจ้าย่างไปพุ่นเจ้าย่างไปพุ่นก็สิเบิ่งว่ามันมีแมปลีนบ่เอา
เดี๋ยว
บ่บ่แม่นงามได้ละ
ตะกี้เขามักใส่สิ้นสั้นวันนี้ตัดยาวเลยสามสิบ
อืม
แล้วใส่แคบอันนี้ให้
อืมพอดีใส่ใส่เอาทงหน้า
เดี๋ยวใครแด้ใส่เกือบส้นเกือบพอดีเอาแต่กี้ยังน้อยเด้แบบอันนั้น
เห็นบ่อันนี้ผู้เขาสลาดเขาจะเอาอันนั้นมาใส่นี่เอาหัวมันเอาไปดะปินดากเซนกล้อง
เอาเดี๋ยวปีนให้นี่เด้
มึงโน้ยับไปอืมก็พอดี
เนาะ
เออพอดีเออ
โอ้ยพูดอันกะใครก้นห้างที่ว่าเขาไปตัดสุดนั่นน่ะอยู่บ้านเถอะก็อยู่แถวอัน
ผู้สีเหรอ
อืมสีไข่ทงโฮมนั่นน่ะ
ห้องไหนห้องนั้นห้องนั้นไม่นางกันมา
แม่นสิบอก
เออ
พอดีพอดี
เอาลองเบิดแต่แม่จะได้ว่าโอ้ตัวน้อยเฮาเราบ่ได้ลองลองเบิดจะได้ยาม
ตัวนี้มันมีแคบเราเอาแคบไปใส่ใส่ให้
ใช่
โอ้ยหักเข้าไป
ฮัดก็บ่มีปัญหาดอกอันนั้นมันอัน
ตัวนี้บ่อยากคือไปไหนเนาะ
ไม่หยังบ่คือ
สีนี่นะ
บ่คือตีนว่ะ
บ่บ่คือบ่เข้ากับคนนี่นะ
<laughs>
ลองสิ
โอ้
ตัดสามผืน ป้าตุ้ยตัดจักผืน
สาม
สามผืน ไว้ใส่ไปเวียกไปห้องการ นู่นนี่นั่น ลายอันนี้เขามากันลายน้อยเขาอยากได้ลายแทรกน้อยนะ มันผ่านอันบ่มีมีแต่ลายใหญ่
อืม เอาถูก
ช่วงนี้สินตำจักมันราคาถูกเลย เป็นสินประตุย ตัวนี้เท่าไหร่
สองแสนสาว มันมีหัวก่อยเลย
อืม อืม
มันแพงน้ำหัวก่อยนี่
แค่ฝ้ายเหรอเขาจะเอิ้น
อืม อันนี้อัน อันอันนี้ไหมซ้ำเหนือ ไหมเสียงขวางซ้ำเหนือพี่มาใส่พี่ เอาใส่นำกันแล้วกดซิลิงอ่าตัวนี้นะ
เราบ่ได้ต่อ
โตแล้ววะอืม
โอ้ต่อ เอาของเราต่อไปนี่
อืม บ่แม่นวะ
อืม
อืม
ที่บัว ที่บัวตัวนี้
บ่
บ่แม่น
บ่แม่น
เอาบัวตัวใดสิ
<laughs> บ่มันจะใส่บ่จัก
ก็สิบัวเหลือน้ำเราหั่นน่ะ
ก็คนไปตัดน้ำเขาเจ้าน่ะเขาเจ้าก็
เออ
อืม
งามอยู่สมราคาอยู่ ไปตัดสิ้นสามผืนค่าตัดสิ้นหานั้น เพิ่นไล่ให้ผืนละแปดสิบพัน ก็สิตกม่วงประมาณ ร้อยสิบร้อยซาวบาทนี่แหละค่าตัดสิ้น และนั่น ค่าแพ้สิ้นหัน ประมาณแสนสามสิบพันตุผืนตัวนี้แสน แสนสี่สิบเก้าแสนห้าสิบพัน เขาจะเอิ้นสิ้นตำจัก สิ้นตำจักจะราคาถูกกว่าหมู่ ในลาวนี่แหละ ราคาถูก แสนสามสิบพันแสนสี่สิบแสนห้าสิบพัน เฉพาะแพรสิ้นยังบ่ทันตัด
คันนั้นปิ่นหัวกอยแล้วสองสองแสนกว่า
คันเป็นแพรฝ้ายเนาะแพรฝ้ายอัน อันเขาจะเอิ้นหมายอันฝ้ายหยังเกาะ
ไฟแล้ว
คือที่ว่าเขาเจ้าขายอยู่อันไทยหั้นนะ อยู่เชียงโคกเชียงคานอิหยังหั้นนะ ไหมอิหยังบุตัวนั้นหั้นจะราคาสองแสนปลาย
อันนี้อัน อันนี้ บ่แม่นฝ้าย เสียงขวางซ้ำเหนือ
อืม อันคลิปนี้บุอิงก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายโชคดีทุกคน